สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคริสเตียนทั้งหลายที่ได้เปิดคลิปนี้ออกมาฟัง จะเป็นสมาชิกของคริสตจักรแสงสันติภาพหรือพี่น้องคริสตจักรที่ อยู่บทอื่นๆก็ได้ ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในเช้าวันใหม่นี้โปรดประทานสันติสุขความปิติยินดี ความชื่นชมยินดีและความสุขในการเข้าใจพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้หวานอย่างน้ำผึ้งเต็มอยู่ในความคิด และความรู้สึก และอารมณ์ และความทรงจำและความชื่นชมยินดีในการเข้าใจถึงการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ที่มีความสุขมากๆที่พระองค์ทรงให้โลกใบนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชีวิตของเราในชั่วขณะหนึ่ง ขอพระคำในเช้าวันนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทั้งหลายที่เปิดคลิปนี้ออกมาฟัง เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสกับพี่น้องทุกท่าน โดยการเปิดพระวจนะทรงฤทธิ์ของพระองค์มาใคร่ครวญมาภาวนา มาเติมพลัง ต่อ การดำเนินชีวิตในประจำวันวันนี้และวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปด้วย ขอถวายเกียรติยศแด่พระองค์เจ้าที่ให้ลูกคนนี้ ชื่อเหล่าซือพรพิษจรัสเวคิน มามีโอกาสแบ่งปันพระพรตัวนี้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่12โทษทีวันที่11เดือนธันวา วันพฤหัสบดี ที่ให้ เหล่าซือมีโอกาสมาแบ่งปันความชื่นชมยินดีนี้ให้กับพี่น้องขอถวายเกียรตินี้แด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยรอดของเราทุกคนนะคะ อธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน และวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราจะมาศึกษาใคร่ครวญภาวนาพระคำหนังสือมาระโก บทที่10ข้อ23ถึงข้อ31ค่ะ ขอพี่น้องฟังพระคำของพระเจ้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่เหล่าซือถึงมาแบ่งปันในความเข้าใจ ในความชื่นชมยินดี ในความประหลาดใจ ในการสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสโดยตรงในบทความนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในกำลังรับฟังพระคำของพระองค์เจ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
พระเยซูจึงทอดพระเนตรรอบๆ แล้วตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ เหล่าสาวกก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำของพระองค์ แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกว่า ลูกเอ๋ย การเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ อูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เหล่าสาวกก็ประหลาดใจอย่างยิ่ง พูดกันเองว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูทอดพระเนตรพวกเขาแล้วตรัสว่า ส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง เปโตรจึงเริ่มทูลพระองค์ว่า นี่แน่ ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมสละสิ่งสารพัดและติดตามพระองค์มา พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ใครก็ตามที่สละบ้าน หรือพี่น้องชายหญิง หรือบิดามารดา หรือลูก หรือไร่นา เพราะเห็นแก่เรา และข่าวประเสริฐของเรา คนนั้นจะได้รับผลตอบแทนร้อยเท่าในยุคนี้ คือบ้าน พี่น้องชายหญิง มารดา ลูก และไร่นา พร้อมการข่มเหงด้วย และในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ แต่หลายคนที่เป็นคนแรกจะกลับไปเป็นคนสุดท้าย และคนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนแรก
เอาละพี่น้องคงจะได้ฟังพระคำพระเจ้าเรียบร้อยเนี่ยนะคะ หัวข้อในพระคำวันนี้เราเสือขอตั้งชื่อว่า พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งอยู่ในข้อ 27 ค่ะ พระคำของพระเจ้าในวันนี้ พระเยซูตรัสโดยตรง ว่า คนมั่งมี จะเข้าแผ่นดินสวรรค์หรืออาณาจักรของพระเจ้านี่ ยาก หนักหนา นะคะพระเยซูคริสต์ตรัสอย่างนี้ คนมั่งมีเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เจ้ายากหนักหนานะ คนประเภทที่หนึ่ง แล้วสาเหตุที่เขาเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้ายากนะ หรือว่าสาเหตุที่เขาจะรับข่าวประเสริฐการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์ยากนักนะ พระเยซูคริสต์ได้อธิบายอยู่ในข้อที่ 24 ว่า เพราะว่าเขาวางใจในทรัพย์สมบัติที่เขามี เราถึงยุคนี้เราก็รู้ นอกจากคนมั่งมีเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้ายากนะ ยังมีคนอีกมากมายหลายประเภท ก็รับข่าวประเสริฐที่ว่าชีวิตนิรันดร์แผ่นดินสวรรค์มาถึงโลกใบนี้แล้ว จะรับข่าวดีนี้เข้าสู่หัวใจเข้าสู่ความคิดเข้าสู่อารมณ์ก็ยากไม่แพ้ยุคสมัยพระเยซูเนาะ ฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐในยุคนี้ จะให้คนมารับเชื่อเหมือนสมัยก่อนๆอย่างง่ายๆคง ไม่ง่ายอย่างสมัยนั้นแล้ว เพราะยุคนี้เป็นคนที่มีความคิดของตัวเอง มีความ เข้าใจ ใน วัฏจักรชีวิต มากกว่าสมัยก่อนด้วย เหตุฉะนั้นข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ย เป็นอย่างไรก็ตาม กาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ความจริงย่อมเป็นความจริง มนุษย์มาจากพระเจ้า แต่มนุษย์ไม่ยอม เชื่อฟังพระองค์ มนุษย์ยอม ปฏิปักษ์ต่อพระองค์ มนุษย์ยอม ยึดถือสิ่งที่ตัวเองคิดว่าใช่เป็นหลัก เหตุฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐหน้าที่ของเราผู้ที่ได้กลับใจเสียใหม่ ได้ยอมรับข่าวประเสริฐ แล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป แล้วเราจะพิสูจน์ถึงข่าวประเสริฐนั้นเป็นจริงของวัฏจักรชีวิต วงล้อของชีวิต นะคะ เส้นทางของชีวิตนี้ไม่พ้น การทรงกำหนดของพระองค์ผู้ทรงสร้างให้กับเราอยู่แล้ว ฉะนั้นอยากจะหนุนจิตชูใจพี่น้องว่า อย่าท้อใจ อย่าเอื่อมละอา ในการยืนหยัด เป็นแสงสว่างของข่าวประเสริฐ เป็นเกลือที่มีรสของข่าวประเสริฐ เรามีโอกาสเป็นพยานเมื่อไหร่ มีโอกาสวางตัวเป็นเมื่อไหร่ หรือว่าเป็นหลักเกณฑ์ของชีวิตส่วนตัวของเราเมื่อไหร่ ให้เรายืนหยัดในจุดนี้ ซื่อสัตย์ต่อพระผู้เป็นเจ้า และซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของเรา แล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่า เราคือสาวกคนนั้น ที่ถวายสรรพสิ่งในชีวิตของตัวเรามีให้กับพระองค์ ติดตามพระองค์ ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ทำตามเพื่อพระองค์ ทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างทรงตรัสทรงชี้ทรงแนะ ก็เพื่อ ให้แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่ในชีวิตส่วนตัวของเราวันต่อวันขณะที่เรายังมีลมหายใจในยุคในโลกนี้ในวันนี้ในยุคนี้ ฉะนั้นพี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าวันนี้พระเจ้าหนุนจิตชูใจเรา อย่าอ่อนระอาในการเป็นสาวกของพระองค์เจ้า นะคะ คนอีกประเภทหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสถึง นะคะ <coughs> ก็คือคนต้นจะไปกลายเป็นคนปลายคนสุดท้ายนะคะ คนต้นจะกลายเป็นคนสุดท้าย ก็อาจจะหมายถึง เราที่เป็นผู้เชื่อ ตอนเชื่อใหม่ๆเรากระตือรือร้นมาก กาลเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง เหตุการณ์ของชีวิตทำให้เราอ่อนละอาใจ ทำให้เราท้อ ทำให้เราเหนื่อย ทำให้เราเบื่อ แล้วเราก็ กลายเป็นคนสุดท้ายโดย เขาเรียกว่าอัตโนมัติใช่ไหม โดยไม่รู้สึกตัว แต่วันนี้พระคำพระเจ้าเตือนสติเรารวมทั้งเหล่าซูด้วย เมื่อก่อนเหล่าซูเป็นคนต้นอย่างไร ระวังตัวเองจะตกเป็นคนสุดท้ายเหมือนพระองค์เจ้าได้ตรัสไว้ อย่างไรก็ตามอย่าให้เราหลุดจาก ขบวน นะขบวนทัพที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ ให้เราเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ ให้เราเดินตามฝีเท้าของพระองค์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ยืนหยัดในการ เป็นสาวกที่ มีพระคำ มีแสงสว่างของพระองค์มีความเข้ม ในการดำเนินชีวิตยืนหยัดความจริง เป็นหลักชัยของศูนย์กลางชีวิตให้ได้ อย่าเป็นคนสุดท้ายซึ่งดั้งเดิมเราเป็นคนต้น แต่มันน่าเสียดายการเวลาที่ผ่านมาที่เราได้สละทุกอย่างเพื่อพระองค์ เพราะฉะนั้น เมื่อสาวกเปโตร ถามพระองค์เจ้าว่าเราได้สละทุกสิ่งเพื่อพระองค์ติดตามพระองค์แล้วเราจะได้อะไร เพราะฉะนั้นพระเยซูสัญญาว่าผู้ใดที่ติดตามพระองค์และสละทุกสิ่งให้กับพระองค์คนนั้นจะได้รับการตอบแทนเป็นร้อยเท่า นี่คือคำมั่นสัญญาของพระเป็นเจ้า วันนี้ฝากพี่น้องถามตัวเอง การเป็นคริสเตียนของพี่น้อง พี่น้องได้สละอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง ถ้าพี่น้องได้สละอะไรสักสิ่งหนึ่งยกตัวอย่าง สละเวลาเพื่อรับใช้พระองค์ออกไปประกาศออกไปเยี่ยมเยียนทั้งๆมีภารกิจส่วนตัวต้องรับผิดชอบ แต่พี่น้องยอมเสียสละเวลาของมีค่าของตัวเองไปทำตามการดลใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ออกไปประกาศ แจกใบปลิวก็ได้ ไปพูด เรื่องข่าวดีนี้ให้กับใครคนหนึ่งจะได้ฟัง หรือออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องใครคนหนึ่ง ซึ่งเขาขาดโบสถ์มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แต่เขาก็ห่างหายจากโบสถ์ไปไม่มาสามัคคีธรรมร่วมกับเรา อดไม่ได้ไปถึงบ้านเขาไปถามทุกข์สุขเพราะอะไร เพียงพี่น้องสละ เวลามีค่าในวันหนึ่งให้กับพี่น้องเหล่านี้ไม่กี่ชั่วโมง พระเยซูสัญญาแล้ว พระองค์จะตอบแทนเป็นร้อยเท่า ในการเสียสละนั้น นี่เราซื้อยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ พระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระเยซูทรงรู้เราทำอะไรเพื่อพระองค์ และพระเยซูทรงรู้ว่าเราห่วงใย นะอวัยวะอีกส่วนหนึ่งของพระองค์ เราทำทุกสิ่งพระองค์ทรงทราบหมด อย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นเปล่าประโยชน์ โปรดอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ รวมทั้งเราซื้อเอง เราซื้อก็รับใช้พระองค์อีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่ง เราซื้อไม่ได้บอกให้พี่น้องทั้งหลายทราบ แต่พระองค์ทรงทราบว่าเราซื้อทำอะไร และเราซื้อก็เชื่อมั่นว่าพระองค์คำมั่นสัญญาของพระองค์จะไม่ เปล่าๆจะไม่เหมือนกับเขียนเช็คเด้งอย่างนั้นให้กับเราเสื่อมเป็นไปไม่ได้ เหตุฉะนั้น ขอพี่น้องเราร่วมใจกันมารับพระพรจากพระองค์เจ้าด้วยการรับใช้พระองค์ด้วยการเสียสละเพื่อพระองค์เถอะ ในโลกใบนี้ถ้าไม่มีพวกเรากลุ่มชนนี้ อยู่ในสังคมอยู่ในสิ่งแวดล้อม โลกใบนี้ไม่รู้จะมืดไปแค่ไหนไม่รู้ว่ามันจะ น่ากลัวอีกขนาดไหน พระเจ้าทรงให้เราอยู่ในท่ามกลางแห่งความมืดและความชั่วร้าย เพื่อให้คนอีกมากมายที่อยู่ในมุมนะอยู่ในมุมกำลังถูกกดขี่ข่มเหง ด้านจิตวิญญาณ ด้านความคิด เขาจะได้หลุดจากอำนาจเหล่านั้น มาสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเป็นเจ้า มาสู่ความปิติยินดีของชีวิต มาสู่คุณค่า ของการเป็นมนุษย์อยู่ในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องนะคะและทรงนำเราสู่ด้วย จะมีโอกาสรับใช้พระองค์เจ้า ในอนาคตข้างหน้าอีกนานแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ขอให้เป็นประโยชน์กับเรากัน เหตุฉะนั้นพระพรของพระเจ้าในวันนี้สำหรับพระคำตอนนี้ เหมือนกับเราพระเจ้าทรงเตือนเราทุกคนรวมทั้งเราสุดด้วยเรายังจะต้อง อย่าลืมภารกิจบนบ่า ต้องทำให้เสร็จ เพราะว่าพระองค์ใกล้จะเสด็จกลับมาแล้ว นะคะเพราะว่าความมืดยิ่งทึบ ความสว่างยิ่งใกล้ จะมาจัดจ้าในความมืดนั้น ขอพระองค์เจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านที่เปิดคลิปนี้ออกมาฟังในเช้าวันนี้ ให้วันนี้เป็นวันแห่งความสุขความชื่นชมยินดีที่มีโอกาสร่วมรับใช้กับพระบาทของพระองค์ไปตามที่พระองค์จะให้เราไป ฉะนั้นขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะคะ การเฝ้าเดี่ยวเป็นสิ่งที่ดีงามของชีวิตประจำวัน ขอให้การเฝ้าเดี่ยวเป็นพระพรอย่างยิ่งกับชีวิตของพี่น้องทุกท่าน ที่รักพระองค์เจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ ให้มีแต่ความสุขความปิติและก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย ขอฝาก พี่น้องทุกท่านบนแท่นบูชาแด่พระองค์ ขอสรรเสริญพระองค์ใจครั้งหนึ่ง อธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้องเจอกันใหม่วันข้างหน้านะคะ อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ